สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับครูนครจะมาสอนการทำแบบฝึกหัดออนไลน์นะครับใน Google Form นะครับ รับรองเลยว่าถ้าหลังจากดูคลิปนี้จบนะครับ นักเรียนทุกคนจะสามารถทำแบบฝึกหัดออนไลน์ได้อย่างมีความสุขนะครับ อย่ารอช้าครับไปดูเลยว่าทำยังไงบ้าง
ที่1นะครับ เราก็เข้าไปในกลุ่ม LINE ที่คุณครูได้ส่ง ลิงก์แบบฝึกหัดมานะครับ เข้าไปเลย จิ้มเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ แบบฝึกหัดก็จะเด้งขึ้นมาให้เราทำนะครับ ในกรณีที่นักเรียนมีการลงชื่อเข้าใช้ใน Google ไว้แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องทำขั้นตอนนี้สามารถทำแบบทดสอบไปได้เลยนะครับ แต่ในกรณีนี้ครูจะให้เราดูตั้งแต่แรกเลยนะครับ โดยการที่ครูยังไม่ลงชื่อเข้าใช้นะครับ เราก็ต้อง จิ้มไปที่ลงชื่อเข้าใช้ครับ หลังจากนั้นพิมพ์อีเมลเรานะครับ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์เราที่เราใช้ในการลงชื่อเข้าใช้ในการดู YouTube ดู Google พวกนี้ครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ ครูก็จะพิมพ์อีเมลครูเข้าไป เมื่อพิมพ์อีเมลเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ กดถัดไปครับ ระบบก็จะให้เรา พิมพ์รหัสผ่านของเรานะครับ ก็ พิมพ์รหัสผ่านของอีเมลตัวเองเข้าไปเลย เมื่อเราพิมพ์รหัสผ่านเสร็จนะครับ นักเรียนเราก็กดถัดไป รอสักแป๊บหนึ่งโอเค แค่นี้ครับนักเรียน เราก็สามารถทำแบบทดสอบออนไลน์ได้แล้ว โดยเราก็กรอกข้อมูลตามที่คุณครูให้กรอกนะครับ อย่างเช่นอันนี้เป็นแบบทดสอบของป .3 นะครับ ก็จะมีคำนำหน้าชื่อ เด็กชาย ชื่อนามสกุลเป็นภาษาไทยเท่านั้นนะครับ นคร มาชาตรี โอเค ต่อไปเลขที่ 5 ห้องเรียนนะครับ เราก็เลือกห้องเรียนของเราเลย3/2หลังจากนั้นกดถัดไป และหลังจากนั้นนะครับ เราก็สามารถทำแบบทดสอบได้เลยนะครับ หลังจากทำเสร็จแล้วเราก็กดส่งคำตอบนะครับ แค่นี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับนักเรียน
เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนหลังจากที่ได้ดูคลิปวิธีการทำแบบฝึกหัดออนไลน์ไปนะครับ ก็ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรนะครับ ก็สามารถทักถามครูได้ในกลุ่มวิทยาศาสตร์ของเรานะครับ กลุ่ม LINE ก็สำหรับวันนี้ก็ครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ช่อง YouTube ของครูไว้ด้วย ครูจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ